เฮลีอันยองออมมากับน้องเฮลีมาแล้วค่ะ พี่ๆเพื่อนๆทานข้าวอิ่มกันหรือยังคะ ถ้าใครยังไม่อิ่มก็มาทานข้าวไปพร้อมๆ กับน้องเฮลีได้นะ วันนี้ออมมาก็ทำมาหลายเมนูเลยค่ะ ซึ่งระหว่างที่ทานอาหารออมมาก็จะฝึกการใช้คำศัพท์ภาษาเกาหลีให้น้องเฮลีไปในตัวด้วยค่ะ แต่ละเมนูมีชื่อว่าอะไรบ้าง และน้องเฮลีจะตอบได้ไหม ไปดูกันเลยค่ะ
เฮลีย์วันนี้กินข้าวกับอะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ผักค่ะ
ผัก แล้วอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรลูก อันนี้เนี่ย อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
시금치
시금치 แล้วอันนี้อะไรคะ
국
และอันนี้อะไรคะ
김
และอันนี้อะไรคะ
김치
김치.
อันนี้ไข่มาก
คำนี้น้องเฮลีพูดผิดค่ะ ต้องเป็น튀김 แปลว่าอาหารทอดของชุบแป้งทอดต่างๆ
อันนี้อะไรคะ
อันนี้시금치
อันนี้อะไรคะ
อันนี้ 땅콩
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้ปลา
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้국
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้김
อันนี้ล่ะคะ
อันนี้
김치.
김치
อันไหนอร่อยสุดคะ
물김치.
어떤 거 제일 맛있어?
อร่อย물김치.
물김치.
물김치. 응, 물김치.
กินให้ดูหน่อยสิคะ
응.
กินให้ดูหน่อยสิคะ
지금 이거 태국이지?